จะยืนขึ้นเต้นนะคะ มาดูหนูเต้นค่ะ มาดูพี่พลอยหมุนค่ะ พี่พลอยหมุนรอบตัวได้แล้วนะคะ ดูสิคะดูสิคะหนูสวยไหม สุดยอดพี่พลอยสุดยอด พี่พลอยทำอะไร พี่พลอยแน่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 พี่พลอยมาดูน้องเพชรเต้นค่ะ หมุนก็ได้นะพี่พลอยนะ
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแค่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยอมให้เธอเป็นคน